สวัสดีครับช่างเดช ชาแนล ครับผม พาชมบรรยากาศตอนเช้าอยู่ภูเขา กาญจนบุรีครับ ตื่นเช้ามา วิวงามครับน้ำ ผู้ครับ ผู้อ้อม ผู้อ้อม หม่องเขาพัก พักแรมอยู่ ที่ไร่สวนมันสำปะหลัง พาพี่น้องหายางเลาะ บรรยากาศน้ำมันเช้าครับ ไปเบิ่งเขาเจ้าต่อนก สองคน ไปดักนก ลองต่อ มันสิได้นกยัง ไปติดตามกันเบิ่งเลยครับ ที่พากัน ลองเอานกไปต่อเบิ่งว่าที่เขาอะครับ นี่ กิจกรรมตอนเช้าเอานกไปต่อครับ
ใช้รูปยางไปต้อนกนะ
กับบรรยากาศ สวยงามครับ
ต่อนกเมืองกาญครับ
ต่อนกเมืองกาญ
การของแท้เลย ป่าเขาลำเนาไพร
อยู่เดิมภูเขาพี่น้องงามวิวบรรยากาศครับผม
ก็คือ ก็คือคว้ากล้อง ไปถ่ายรูปมันก็เป็นเสือโอ้โห อะไรที่จริงวัวต้องตาเขียวใช่ไหม
ลองไปดักนกภาษาอัน
นอนป่าโอ้ยดวง
ในพานเพิ่นว่า
ใช่ไง ใช่มันเป็นสัตว์หากินตอนกลางวันมันต้องตาเขียว อืมตาแดงเต็มเลย อืม ว่า
บรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ให้พี่น้องเบิ่ง สวยๆโอ้ สุดยอดครับ กำลังหาหม่องปักห่าง ต่อนก นกหลายหลายมีหอดไก่ปลา ปูนไก่ปลาเห็นโตอยู่ครับปุ่นแต่ว่ามันไก่ ปุ่นนกบินขึ้น ซุ่มของบ่ถึงพี่น้องเลย ไก่แห้งพูน อยู่ตีนปลาพัง สองโตเห็นย่างพุ่นหากินอยู่พุ่น ไก่ปลาพี่น้องไก่ปลา ฟังเสียงขันนู่น นายพรานนั่นก็ตั้งอยู่ห่างกันนก ไปย่างเออใกล้ กำลังจัดเตรียม อุปกรณ์ดักนก ไปหาที่ทีนี้ หาหม่องพี่น้องบ้านนี้ มันถึงเงินขึ้นหม่องใด มันเป็นขาเป็นเสาพอดีเลย ต้นไม้ข้างในพี่ เหมาะหรือเปล่า
อืมต้นมะพร้าว
เอานะข้างใน
ต้นมะพร้าว
จะเหมาะกว่า บรรยากาศเช้าๆอากาศดีครับผม ดูบรรยากาศ บรรยากาศอยู่ในป่ามันพี่น้องนี่กำลังเกี่ยวนกไปดัก ไปต่อนกเบิ่งนะที่เขาวะ โอ้นบินออกไปแล้ว นกคุ้มเหรอ ตัวเบลอเลย นกอะไร โอ้สูงเนาะ อุ้ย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  ดักนก ขึ้นไหมมันหามันลัน ไปเกาะกับกาเผามันได้ลันก่อน ขึ้นสูงครับ ท่วมต้นพร้าวเลย เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ไม่ร้องร้องนกเมื่อกี้สู้กันเรียก ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครูจักจักอยู่
พากันมาจอบนก ฟังเสียงนก ฮ้อง
โอ้โหเป็นเรื่อง กระเท้า
แสงอาทิตย์กำลังจะขึ้น กำลังโผล่จากเขา กำลังจะโผล่เขาขึ้นมาพี่น้องแสงอาทิตย์
ตรงไหนเนี่ย ฮึบตรงไหน นี่ติดแล้วเหรอ มีเสียง ฮะ มีเสียง ได้ยินนี้ไหม
ร่างยางคุยเบิ่งเขาว่า ยกลงล่ะ
ตรงนี้มันเป็นภูเขา
ไม่เข้าอ่ะ หลุดหลุดพี่น้องหลุด
นี่ว่าอ้าว
มันหลุดเหรอมันขาดหรือเปล่า หรือว่าตัวมันเล็ก
นี่แหละ
อันนี้นะผมว่าอันนี้มันกว้างมันใหญ่ไปเปล่า มันก็เลยลอด ข่ายออกหรือเปล่า สองตัวแล้ว ดุดพี่น้องตัวนี้ดุด รอบังอีกตัวไหม เขาว่า เข้าไม่มน
ใช่นั่นเหยี่ยวดิ
ฮะ
เหยี่ยว
เหี่ยวมา
พี่รอดไปที่นกพิราบตื่น นู่นไง เกาะกระโป้น่ะตัวริมสุดเนี่ย หางยาวนะ นั่นเลยน่ะของแท้เลยน่ะน้ำมนต์เอ้ย เกาะอยู่บนหัวมันนะ
เหยี่ยวมากวน
ตื่นหมดแล้วไปลาบตื่น
เออพี่ลาบมาจากไหนทำไมไม่ไปอยู่ที่วัดเหมือนใน
บ้านเรานะ
ตามที่เห็น พี่ลาบมาอยู่ ในป่าเยอะเลยเต็ม อืม วิวบรรยากาศสวยจริงๆ
ไม่ใช่นี่ยังไม่ฟาดอย่างนั้นน่ะ
ไม่เข้าอีกละหรือว่าหลุด
ไม่ฟาด
เออมันเอาอย่างนี้ว่าถ้าอย่างนี้มันก็จะหลุดไง
เฮ้ย มันขนเหยี่ยวนี่
อ้าว มันไม่จิก
มันโดนมาอะไรเนี่ย
มันไม่จิกนกตายแล้วเหรอ
แต่เมื่อกี้ตอนที่เดินไป นกมันบิน
เออนี่ไข่ตัวนี้มันเล็กกว่าตัวนั้น
เนาะ
เออมันหลุดเพราะอันนั้นมันกว้าง
เราเราเราต้องเอาลงอ่ะ
มันขนเหยี่ยวเนี่ย
เออขนเหยี่ยวขนเหยี่ยว
แต่มันบินผ่านอยู่
แหม
แต่เมื่อกี้
ไม่กลัวคนเลย
นกมันบิน
เหี่ยวเหี่ยวมันบิน บินเนี่ยมันเกาะต้นไม้เมื่อกี้เนี่ยอยู่ยอดไผ่เนี่ย
สรุป เช้านี้ไม่ได้แล้วครับมันหลุดไปสองตัวเลยครับ
นี่มันติดตั้งแต่เมื่อวาน
เราก็จะ ไปต่อ ตรงบนภูเขานู้นครับ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปหาที่ไหน
กำลังจะกลับไปกินข้าวกินปลา
ต้นมะม่วง
ไหน
แล้วขึ้นเขาใหม่
ที่ไหน
น้ำตกไงเอาหน่อไม้ไง
เมื่อนี้เราจะขึ้นถึงเขาหาหน่อไม้พร้อมครับผม ไปติดตามกันมึงเลยครับ อาจจะเป็นคลิปหน้าครับขึ้นเขาคลิปนี้อ่ะ ที่ประมาณมามาลองต่อนกเบิงมันบ่เขาเขาอยู่มันหลุดครับหลุดสองตัวเลย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าขึ้นเขา
แต่ผมก็ต้องช่วยก็เรียน
นะพี่น้องติดตามเบิ่งกันเด้อครับ
แต่คือรู้
ผัดไก่ พยายาม อืม อืม หยาบเนาะ แบบนี้ต้องกัน ไก่ใจน้ำ
ก่อย
กินข้าวกันแล้วพี่น้อง หลังจากเขาไปตอนนกมาเลย นกหลุดเบิดสองตัวพี่น้องเลย กลับมากินข้าวตั้งกี่ไปต่อไหม กินข้าวอิ่มแล้วอีกขึ้นเขาครับบัดนี้ อืม แซ่บพี่ก็ ผัดไก่ผัดกบ ต้มไก่ โอ้ยต้มเป็ด
ไม่เปรี้ยวไม่หวานเมื่อคืนอะ
เออ
ไม่ได้ปรุง
ไม่ได้ปรุง
อะไร
เห็ด
อ้าว มันไปไหนกันไม่รู้
อ่ะ ไปไปให้เขาแป๊บนึง
ฮะ
ไปเน็ตให้เขาแป๊บนึง
ไหนนะบอล
น่าขึ้นไปนู่นแหละ มุมนู่นแหละ
คนพระโรงงานลูกพระยัง
เดี๋ยวปล่อยเน็ตสิ
มีมันได้มีลูกป่ะ
มี
ไปเคลียร์เข้าห้อง
อืม
ไหนล่ะ
อืมส่งมาใหม่ก็ได้ลืมไปว่ามัน อ๋อเก็บข้อมูลมาลบหมดเลย
มัน ทำไมตอนกบตอนใหญ่จังมน ไม่สงสารคนไม่มีฟันเลย
ไอโอนไปจีหน่อย
ก็มีบัญชีเดียวเขาบอกอ่ะ
ทีมบีอะ
เออ
ไปเลย มีไทยพาณิชย์หรือไม่ล่ะ
เขาจะรู้ไหม
เหมือนวานอะ
ตัวเป็นพ่อเหรอ
จำแก้วเนาะ
ไปเน็ตหรือยัง
ศูนย์หก ว่าไปแล้ว
ทิชชู่มันนึง ทิชชู่
ห้าสอง ห้าสองสามหกแปดเก้าแปดหก
ไม่เห็นมี ไม่มีเครือข่าย
โคตรไปเลย ไม่ค้นหน้าเหรอ
ค้นหาแล้ว
ไม่แก่ต้องส่งเหนียวเลยไก่เถาวะ
เหนียวเนาะ
แย่ พ่อมันน่าจะเป็นพ่อเลิก
เลย
เหนียวนะ
อืมน่าจะแก่กว่าเพื่อนมัน
มันหาไม่เจอ เจอหนังเล่นตัวนั้นเลยหา
มันเหนียวว่าไก่บ้านเนาะ
มันแก่
มันแก่
อายุมันเยอะ
ไม่ว่าไก่อะไรทั้งนั้นแหละหมดเลย ถ้าเกิดมันแก่
ตัวนี้อายุมันเยอะ
แต่ไก่ไอ้ไก่ตีมันก็ ตัวผู้มันเหนียวกว่าตัวเมียไหมอ่ะ
อืมมันเหนียวอยู่แล้วไก่ชนอ่ะ เนื้อมันแข็ง เพราะว่าเขาฝึก ออกกำลังกายให้มัน
ตัวมันใหญ่เลยหั่นชิ้นใหญ่
อืม ใหญ่เกิน
อืม ตรงนี้มันติดวะ
กินได้แต่น้ำมัน รสชาติดีนะ ผัด
ปิดเลย
ผัดกบพี่น้องผัดกบ
เออส่งเลขบัญชีลูก
อืม
ศูนย์หก
เนี่ย
ผมไม่ฟังกัน
บัญชี
จะไอ้ทีมบีเขาบอกแค่ทีมบีใช่ป่ะ
ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวดูในไลน์แป๊บนึง ส่งมาให้ในไลน์มั้ง
ต้มอย่างนี้กับผัดน้ำมันหอยอร่อยแล้วไหนอร่อยไหม แต่มันก็หวานหวานนะ
ถ้าพูดถึงนานานะก็ว่าเอาไปต้มแล้วก็ กินกับ
จริงๆมันต้องใส่
ส้มตำเนี่ย
เห็ดโคนเนี่ยมันต้องต้มใส่หอมกระเทียมใส่หอม
อืม
ปรุงรสใส่พริก แต่ถ้าผัดก็อร่อยนะเห็ดโคนก็ เฮ้ย
ผัดอร่อยอยู่
ผัดน้ำมันนิดๆน่ะแล้วหอม
อืม
มันเป็นคนละรสชาติกัน โอ้ย นุเนี่ย
อ๋อเขาส่งพร้อมเพย์มาให้
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วขึ้นเขาพี่น้อง ขึ้นเขาหาหน่อไม้ เมื่อท่าน ที่ใดบ่เนาะเป็นมาคนหลายจังบ่รู้ว่าที่ใดหรือบ่ใดเนาะ
ไม่ลงมาแล้วล่ะ
จำเกี่ยว
รอที่ลุน
ฮัลโหล
ฮะพี่น้อง กินข้าวอิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นเขาต่อ เดี๋ยวเอาไว้จะเบิ่งคลิปหน้าต่อแล้วพี่น้อง บัดนี้ที่ขึ้นเขาแล้วครับ ขึ้นเขา ขึ้นไปหาเอาน้องใหม่เราก็เขาก็ดีกลับกรุงเทพเลยครับ ไปคลิปนี้ฝากไปเพียงนี้ครับ ต่อนกกับ ได้อยู่อันตัวหนึ่ง สองตัวหนึ่งดุด แต่ว่าทาย ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะเพราะว่ายานมันติดลิขสิทธิ์ครับ ทายให้เบิ่งแต่ตอนไปดัก กับตอนบ่ติด <laughs> ตอนมันบ่ถือกมันถือกอยู่มันดุด ครับกับมีแล้วมีเยียวมากวน นกบ่เข้า เอาพี่น้องฝากไว้คลิปนี้คลิปหน้าขึ้นภู เดี๋ยวจะเบิ่งต่อครับครับผมสวัสดีครับ